สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ เจอกันอีกแล้วนะคะ ในวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจของคนในชุมชนกันค่ะ ในประเทศไทยนะคะ มีคนอาศัยอยู่จำนวนมาก มีการประกอบอาชีพที่แตกต่างกัน มีลักษณะภูมิประเทศและทรัพยากรที่แตกต่างกัน ความแตกต่างเหล่านี้ทำให้เกิดความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจในชุมชนค่ะ เรามาดูกันนะคะ ในเรื่องของการประกอบอาชีพและการพึ่งพาอาศัยกันทางเศรษฐกิจในชุมชน ในเรื่องของการประกอบอาชีพ ในชุมชนมีคนอาศัยอยู่จำนวนมาก อาชีพของคนในชุมชนจึงมีหลายประเภท โดยแต่ละอาชีพก็จะมีประโยชน์ต่อชุมชน และทำให้เกิดสินค้าและบริการที่แตกต่างกันค่ะ ตัวอย่างเช่น เรามาดูอาชีพด้านเกษตรกรรมกันนะคะ จากภาพซ้ายมือก็คือการดำนา ขวามือก็คือการทำประมง อาชีพด้านเกษตรกรรม เป็นอาชีพที่เกี่ยวกับการปลูกผักและเลี้ยงสัตว์ เช่น ทำไร่ทำนาทำสวน ทำประมง จะทำให้เกิดสินค้า เช่น ข้าว ผัก ผลไม้ ปลา อาชีพด้านหัตถกรรม เป็นอาชีพที่มีการนำวัตถุดิบที่มีอยู่ในชุมชนมาผลิตเป็นสินค้า เช่น ผ้าทอ จักสาน ทำเครื่องปั้นดินเผา ทำให้เกิดสินค้า เช่น ผ้าทอ กระจาด ตะกร้า จาน ชาม อาชีพค้าขาย เด็กๆลองดูในภาพนะคะว่าจากภาพเขากำลังทำอะไรกัน ขายอะไรกันบ้าง อาชีพค้าขายเป็นอาชีพที่เกี่ยวกับการซื้อขาย เช่น ขายผัก ขายผลไม้ ขายเสื้อผ้า ขายอาหารตามสั่ง ถ้าชุมชนมีการผลิตสินค้าชนิดใดมาก ก็จะมีการค้าขายสินค้าชนิดนั้นมากขึ้นไปด้วย มาดูอาชีพด้านการให้บริการกันบ้างนะคะ จากภาพก็จะเป็นทหารและเรือโดยสาร อาชีพด้านบริการ เป็นอาชีพที่ให้ความสะดวกต่างๆ เช่น ครูก็จะให้บริการด้านให้การศึกษาความรู้ ทหารตำรวจก็จะให้บริการความสะดวกในเรื่องของความปลอดภัย แพทย์พยาบาลจะให้บริการด้านการรักษาการเจ็บไข้ได้ป่วย มีช่างตัดผม พนักงานขับรถโดยสารก็จะบริการในการคมนาคมต่างๆนั่นเองค่ะ อาชีพเหล่านี้ทำให้เกิดบริการในด้านต่างๆ เช่น ช่างตัดผม ทำให้เกิดบริการตัดผม พนักงานขับรถโดยสาร ทำให้เกิดการบริการโดยสารรถยนต์ประจำทาง มาดูสรุปความรู้ของวันนี้กันนะคะ ในชุมชนมีคนอาศัยอยู่จำนวนมาก จึงมีการประกอบอาชีพที่แตกต่างกันออกไป โดยแต่ละอาชีพก็จะมีบทบาทหน้าที่ และทำให้เกิดสินค้าและบริการที่แตกต่างกัน อาชีพด้านเกษตรกรรม เป็นอาชีพที่เกี่ยวกับการเพาะปลูก และเลี้ยงสัตว์ ทำให้เกิดสินค้า เช่น ข้าว ผัก ผลไม้ ปลา อาชีพด้านหัตถกรรม เป็นอาชีพที่มีการนำวัตถุดิบที่มีอยู่ในชุมชน มาผลิตเป็นสินค้า ทำให้เกิดสินค้า เช่น ผ้าทอ กระจาด อาชีพค้าขาย เป็นอาชีพที่เกี่ยวกับการซื้อขาย เช่น ขายผัก ขายผลไม้ และขายเสื้อผ้า อาชีพด้านบริการ เป็นอาชีพที่ให้ความสะดวกต่างๆ ทำให้เกิดบริการในด้านต่างๆ เช่น ช่างตัดผม ทำให้เกิดบริการด้านการตัดผม พนักงานขับรถโดยสาร ทำให้เกิดบริการด้านการโดยสารรถยนต์ประจำทาง เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียน หลังจากได้เรียนรู้ไปแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้ครูหน่อยมีคำถามมาให้เด็กๆตอบเพียงแค่สองข้อเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูข้อคำถามกันเลยค่ะ ข้อแรก ในชุมชนของนักเรียนมีสินค้าและบริการอะไรบ้าง ในชุมชนของนักเรียนมีสินค้าและบริการอะไรบ้าง ข้อสอง คนในชุมชนประกอบอาชีพอะไรกันบ้าง คนในชุมชนประกอบอาชีพอะไรกันบ้าง เดี๋ยวครูหน่อยมีแนวคำตอบของข้อที่หนึ่งมาให้เด็กๆดู เด็กๆทำเป็นแผนผังความคิดอย่างนี้เลยนะคะ ตัวอย่างสินค้าและบริการในชุมชนอาจจะมีผักและผลไม้ ข้าว เสื้อผ้า ถุงเท้ารองเท้า แต่นักเรียนต้องคิดเป็นของตัวเองนะคะ ไม่ต้องเอาตามของคุณครูนะลูก ต่อไปอาชีพในชุมชน นะอาชีพในชุมชนที่ครูหน่อยยกตัวอย่างมา ก็จะมีครู ชาวนา ชาวสวน แล้วนักเรียนลองสำรวจของชุมชนนักเรียนนะคะ ว่ามีอาชีพอะไรบ้าง สำหรับคลิปนี้ครูหน่อยขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ